แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูมา
ได้ครับ เออเพอติดเพราะเพื่อนติดไม่เกี่ยวนะผมว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนี้อยู่ที่คนล้วนๆเลย
ผมพูดเล่นพี่
เฮ้ย ร้อยยี่สิบโลหายเหรอพี่
นี่ไงดูโทนี่ดิมีหญิงที่ไหนอะไม่ใช่แฟนอะ
เออพี่ครับร้อยยี่สิบโลหายเหรอ
เออจริง
เราหยุดโลไหน
พี่
ที่จอดตรงเนี้ย
บอกแล้วไม่ผู้หญิงทำให้มันอ่อนแอ
ไม่รู้ไม่เห็นนะ
เออผู้หญิงให้มันอ่อนแอ
อ๋อ โลกป้าเจอละป้า เจอละเจอละโลกไปหน่อย
คนนี้ใครอ่ะ
เกี้ยวเกี้ยวครับเกี้ยวพี่
ไปเที่ยวผับ
วัยรุ่น
มึงเรียกเด็กเอ็นมาดิ
ไม่อยู่พี่ไม่อยู่ตัวโควิด
บางวันนี้เปิดเปิดเปิดทุกอาทิตย์
แล้วก็นัดแม่งนอกรอบเลย
เป็นดิวนอกรอบเหรอ
เออ
เออก็ต้องเป็นดิวเองแล้วอันนี้ มุ่งทางสายนี้อยู่แล้วเนี่ยคนนั้นนะ สายนี้ของเขาอยู่แล้ว
ครับพี่
มีหญิงแล้วมึงทำให้มึงอ่อนแออย่ามีน้องเพราะพี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
เห็นปะมึงดูคนที่มีหญิง
นะเห็นไหม
อันนั้นก็
เขาเหมือนเขาเหมือนมันเลยพูดได้เขาเหมือน
ไม่พี่ผมไม่มีเอาตรงไหนผมมาคนเดียวป้าบังเห็นคนอื่นเหรอ
มาคนเดียวนี่
ถูกปะล่ะ
สงสัยตาฝาด
มาทำงานคนเดียวเหอะตอนแรกว่าจะเป็นจกแคปด้วย
เดี๋ยวขึ้นเลยดู
เออ
ไปลองรถทำไมโทนี่
ล็อกรถครับล็อกรถบังไม่อยากให้ใครขึ้นเลยตอนนี้ปล่อยไปก่อน
ทำงานอยู่
ค่อยขึ้นครับ
เจ็ดหกสี่ครับ
เรียกช่างก่อนเดี๋ยวซ่อมรถเก็บรถกัน
ดูทรงได้ตีกันอีกแล้วเว้ยเฮีย
เออใคร
เด็กมันสดบังเด็กมันสดบังเด็กมันสด
มึงก็หาพูดไปเรื่อยเฮีย
หาเรื่องเนี่ย
เฮียมันไม่สดจริงมันไม่ทำหรอก
เกิดไปงานร้านแล้วเจอแก๊งอื่นนี่คืออันนี้ได้
ถูกปะล่ะบังดูก็รู้มันจงใจไปรัก
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลกำลังกลับไปครับรอบนึง
โอเค
ซ่อมเลยครับช่างซ่อมทางที่มีคนนั่งอยู่
แยกบ้านแค่นั้นเอง
ไปเลยพี่พูดตรงอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมง
เดี๋ยวไอ้เมียวอยู่คนเดียวเลย
เรียกอะไรครับ
สามศูนย์สองครับ
แทบไม่มีใครดิ
ไม่มีใครซ่อมรถปะครับซ่อมรถก่อนเก็บบางซ่อมก่อนเก็บเปล่ามีใครซ่อมรถก่อนเก็บปะ
ไม่เป็นไรน้องไม่ซ่อมพี่ไม่ชอบช่างรัฐประเทศนี้
เฮ้ย
อ๋อ
แบรนด์เหรออันนี้คือแบรนด์
ถ้าต่อไปพวกมึงซ่อมพวกมึงเอากล่องซ่อมไป
ผมผมมีกล่องพี่ผมมีกล่อง
บังขอกล่องหน่อยครับบัง
หาดิ ช่างทำน้องก็เจ็บด้วยโทนี่
ชื่ออะไรน้อง
ชื่ออิง
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปขยี้หัวใจเขาให้ปะน้อง
พูดชื่อนี้นะไอ้เปม
ขอโทษเพื่อนรัก
งั้นเดี๋ยวผมไปจีบคนชื่ออิงแล้วก็ชื่อให้แล้วก็ออกของเขา
อย่างไรไม่ดีน้อง
ไอ้แม่งรู้
อย่าอย่าเลยดีกว่าพี่ผมถือว่าผมขอ
นี่ขอทำเป็นพระเอกไอ้สัส
เดี๋ยวมาหนึ่งเดี๋ยวเมิน
ขอเป็นพระเอกใน
ไม่ได้ดิไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ดิเขามีผัวแล้ว
ไม่ได้
ว้ายเมียเมียไม่ขอโทษเอาเลย
ไอพี่ตามบาย
โธ่ตามบายแต่เจ็บอยู่
เชียตามไปวะ
ตีฟอยู่ไหนวะ ตีฟไอหัวเคสเราซื้อมาเท่าไหร่วะ ตอนนั้นที่เราซื้อ
หัวเคสคือหัวแล้วหัวเคส
เคสเคส
เหรอ
เออปกติเราซื้อเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวมาฉีดครับ
ถ้าสั่งเยอะ
ร้อยห้าสิบป่ะ
พี่ได้สามหัวในกล่องเดียว แต่ไม่มีส่งด่วนนะ
ส่งแบบไหนส่งแบบว่าไอ้พัสดุอย่างเดียวเหรอ
ใช่
มันมีตัวใหม่มาหัวร้อยห้าบาท ว่ากู
ทำหัวเท่าไหร่นะติ๊บ
หัวแล้วนะ
น้ำยาที่อะไรหัวละร้อยห้าบาทมึงมึงดูดีๆนะ
ร้อยห้าสิบหรือเปล่าเวน
ร้อยห้าบาทร้อยห้าบาทมันส่งมันเป็นส่ง ค่าส่งอ่ะกูจะไปดูว่ามันมันมันเป็นอันใหม่เว้ย
เหลือรถอะไรบ้าง
ฉี่ครับฉี่ครับฉี่ ฉี่จัด
โอ้โหที่ส่วนการรวม
ที่จะดูดอะไรก็ได้นะเว้ยที่ไม่ใช่ดูดที่ไม่ที่ไม่ได้ดูดแบบถั่วไอสัตว์
เอาทีไปดิ
อ่ะ
เอาทีไปสิ
กูไปอาบน้ำก่อนเพื่อนตัวเหนียวชิบหาย
เล่นแต่หัววันเลยวะเพื่อน ตบก่อนเดี๋ยวต่อย ขออาหารตามสั่งหนึ่งเมนูดิเพื่อนแบบช่วยช่วยคิดหน่อยดิ
ก็หมูกรอบไข่ดาว
แม่งเอ้ยตรงใจกูเป๊ะ แต่มันถึงว่าแบบมีเมนูอื่นไหมแบบมีแนะนำไหมคนอื่น
ผัดซีอิ๊วหมูกรอบ
หมูกรอบ
เอ้าไอ้เหี้ยมึงเคยกินป่ะ
ไม่เคยเพื่อน
อร่อย
ไม่เคย
ข้าวผัดปลากระป๋อง แล้วพอถึงจะเงียบก็เงียบกันหมด
เป็นไงบ้างอยู่หรือเปล่า สีรถแม่งโคตรสวยเลยทุกคน สวยจัด
โอเครอมาแล้ว
เป็นไงบ้าง
รอสิบห้านาที
แล้วประกอบประเทศลีก็สิบนาที อ่ะเก็บไว้เดี๋ยวพี่อุ้มไว้โอเคไหม
โอเค
เอ้ยทำอะไรน้อง ชี้นิ้วทีหนึ่ง เดี๋ยวเราฟังเดี๋ยวเราฟังสิบฮะสิบนาทีเดี๋ยวอยู่ด้วย
โอเค จะร้องจะร้องแล้วอ่ะ
ร้องอะไร ยังไม่เป็นอะไรเลยนะคะ นี่ วันนี้ท่านี้ดีกว่า เห็นท่า ท่าเมื่อกี้ดีกว่า ไม่ร้องโอ้ ไม่ร้องนะครับโอเคไหมคนเก่งเขาอยู่นี่ไงพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ ไหนยิ้มสิยิ้ม
ดิ มึงไม่ออกไง ยายายาเขาประกาศงานดำแล้วก็โดนไปเหลืองเลยสัตว์
ไอเมียว
เอาไง
ใช่เดี๋ยวต้องได้ติดผมพูดตรงครับโควิดเดี๋ยวก็ต้องได้ติดทุกคนอันนี้ผมพูดตรงนะ ผมไม่ได้แช่งนะ จริงไม่ได้แช่ง แต่ผมว่าได้ติดทุกคน อันนี้แบบไม่แช่งกันเลยอ่ะ เป็นไงบ้างตอนนี้ขึ้นกี่ขีด
ถ้าถ้าเป็นตัว C คือ negative ปะ
ถ้าเป็นตัว C คือแต่ถ้าขึ้นสองขีดคือเป็น เป็นไงตอนนี้ขึ้นแค่ขีดเดียวใช่ไหมคะ
ถ้าเขายังไม่ติด เปล่ารอก่อน
ประมาณสักสิบนาทีก็รู้แล้วแหละเพราะถ้าตรวจจริงๆถ้ามันถ้าเป็นอ่ะมันจะขึ้นทักตั้งแต่ตั้งแต่ขึ้นขีดสี่แล้ว
เฮ้ย
โล่งใช่ไหม
โล่ง
บอกแล้วไม่ติด ตรวจ เอ ที เค ไงพี่ ตรวจ เอ ที เค ไม่เป็นใช่ไหมพี่ แล้วก็ไม่ต้องไปตรวจโรงพยาบาลเพราะถ้าเป็นอ่ะก็หายเองไง ไม่ติดแล้วดีใจใช่ไหมคะ ไม่ติดโควิดแล้วมาติดเขาแทน
<laughs> มาเวนี้ได้ไงเนี่ย
เอาไม่ได้เหรอ ผมน่าตรวจ พี ซี เอ็กซ์ มั้งครับ หรือไม่ก็ตรวจ ซี บี อาร์
โอเคอืมไม่ติด เออ โดนดีเกิน
เดี๋ยวประเทศประเทศเปิดเจอกันโอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเคครับ นั่นแหละหนูไม่ติดโควิดมาติดพี่ด้วยนะ
โหนี่ยังติดไม่พออีกเหรอ
ใช่เพราะพี่ก็ไม่ติดโควิดพี่ติดหนูไง ไปเจอกันประเทศเปิดค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จ้าแม่สาวหัวชมพูอารมณ์ดีขึ้นทันทีนะ
<laughs>